ปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ในวันอังคารที่ มายัง
ยาตมานันตสังฆโหอนวัจจานิธัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิหติปาปามัญจมานันตสัญญโมอาปมาโตจะกัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวตนิวาโตจะสันตติจะกตัญญูตังกาเลนะธัมมันตังยันชนะสัมปติอโศกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตัมปันตโตติปัจจันติสันเตสัมยาโวปัสเมตุเตตังภะคะวาสังฆรัตนังโม
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้านาย
ปรีชาซอและ ตำแหน่งคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชุมพร ในนามสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชุมพร และชาวมุสลิมในจังหวัดชุมพร ต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้แสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสอันเป็นมหามงคลเนื่องในอภิลักขิตมหามงคลสมัย แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาศูนย์ศิลปาชีพ และโครงการงานหัตถกรรมในครัวเรือนแล้ว ยังทรงนับหมื่นครัวเรือน และโครงการในพระราชดำริอีกจำนวนมากที่สร้างความกินดีอยู่ดีและความสมานสามัคคีของประสบนิกรชาวไทยพุทธและมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่มีต่อประสบนิกร จึงเป็นแม่ของแผ่นดินที่สถิตสถาพร อยู่ใจกลางประสบนิกรทั่วทั้งแผ่นดิน ในเจ้าขอพระราชทานถวายพรชัยมงคล ขอเดชะ
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
พระเจ้า ทรงประทานพระพรแก่เรานานานับประการ รวมทั้งการที่เราประสบนิกรชาวไทย ได้มีพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ผู้ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก และทรงนำความสงบสุขร่มเย็นมาสู่ประเทศชาติบ้านเมือง วันนี้ เราได้มารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อขอบพระคุณพระเจ้า ที่ประทานพระพรอันยิ่งใหญ่แก่เรา พร้อมกับแสดงความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม คริสตศักราช 2025 ข้าพเจ้าจึงใคร่ขออัญเชิญพระวจนะพระเจ้า จากพระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมสดุดีบทที่ 16 ข้อ 11 บทที่ 118 ข้อ 24 พระธรรมสุภาษิตบทที่ 9 ข้อ 11 พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 6 ข้อ 24 ถึง 26 และพระธรรมโรมบทที่ 15 ข้อ 13 ดังนี้ว่า พระองค์จะทรงสำแดงทางแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเต็มเปี่ยม ที่พระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ ขอให้พระเจ้าแห่งความหวังทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยพระปัญญาวันคืนของท่านจึงทวีคูณ และปีเดือนแห่งชีวิตของท่านจะเพิ่มพูนขึ้น
เอาเข้าไปเลยข้างหน้า เบียร์ฟิล์มหมดพอดีอีก
เอาที่ผมก็ได้
ฝากไม่ได้ครับ ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมลอยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ่ายให้ครับ จะส่งเป้าไหม ครับ